พี่ก็เก็บแบบนี้
นะ
วงออกข้างนอก
แหละ
อย่างนี้วงให้มันไม่ซ้อนไม่ใช่ทับทับอย่างนี้นะคะมันต้องวงแบบ
ซ้อนข้างนอก
มันต้องวงแบบอย่างนี้เลยนะ วงไม่ให้มันซ้อนกันเลยนะ
ค่อยๆนั่งทำลูก
อืม
อย่างเงี้ยนะคะ
อ่ะ อันนี้ทำดิ
ไหนดูทำดิ เนี่ยทำอย่างเงี้ย นี่คือที่หลวงปู่สอน นะ ป้าบอกต่อหนูหนูจะได้จำได้ ก็อยู่เมืองนอกเออนั่นแหละ
โค้งไปข้างนอกลูกโค้งข้างนอกโค้งออกข้างนอก ให้มันใหญ่ออกใหญ่ออก
ให้มันใหญ่ออกใหญ่ออกไปเออนั่นแหละแล้วไม่ทับกันนะลูก อย่างนั้นแหละค่ะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปล้างมือ ถ้ามันทับกันเราก็เอาวางไปกับ
เก่งมากอันนี้อ่ะเอาไป
วางไปกับพื้น นั่นแหละแล้วก็หนูก็ลากมาอย่างนี้
เอาที่เช็ดเท้ามา
เอาปลายมันไว้สุดท้าย
โอเค
อ่ะคุณแม่ถ่ายรูปให้ดูนี่อย่างนี้แล้วหนูก็จับมายาวๆอย่างนี้
ค่ะ
จับตรงนี้ยาวๆอย่างนี้ ลากมันมา ก็สอนไปวิธีเก็บสายยางแม่ถ่ายวิดีโอป่ะจ๊ะ
อืม ถ่ายวิดีโอค่ะ
เออเดี๋ยวจะได้ส่งให้พี่ด้วย นะ เนี่ยอย่างเงี้ย คราวนี้ถ้าสายยางมันบิดใช่ไหมหนูก็ต้องจับให้มันไม่บิด เนาะ นี่คือหลวงปู่สอนเรา แต่เราไม่ค่อยทำกันหรอกเราขี้เกียจ
เราเห็น หนูเห็นซ้อนกันอยู่นะ
เออเราขี้เกียจไง
<laughs>
ที่ป้าบุญญาก็อยู่
แต่ไม่ถ้า ถ้าทำวงใหญ่มันก็จะใหญ่ออกใหญ่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกอันนี้มันซ้อนอยู่ อันนี้มันซ้อนอยู่นะถ้ามันซ้อนอยู่แล้วก็จับจับมัน เดี๋ยวนะเอาใหม่ รุ่นหนูจะได้ทำเป็นไงเดี๋ยวรุ่นป้าก็ ไม่มีใครมาบอกละหลวงปู่ไม่อยู่ นี่เห็นไหมเห็นปะสวยไหมคะ ฮะเออ นี่เห็นไหม
พี่จุ๋มนามานานแล้วเหรอคะ มาตั้งแต่หลวงปู่อยู่เหรอคะ
ค่ะใช่
โอ้ แสดงว่ามานานแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้ก็ไปหลวงตานะ
หลวงตาไหนคะ
ตามหาบัว
อ๋อ อยู่อุดรเหรอคะ
ใช่ที่ไม่ได้อยู่ไทยที่อยู่กรุงเทพ นี่
อืม แต่ก่อนก็ยังทันหลวงตาหลวงตาบัว
เออดีแล้วเคยได้กราบหลวงตาใช่ไหม
ไม่เคยค่ะ หนูไม่ทันค่ะ
เหรอ
ตอนนั้นหลวง ตอนที่หลวงตาดังๆ หนูอยู่เมืองนอก
เออ เออหนูไปอยู่ประเทศอะไรคะ
หนูไปทำงานไต้หวัน
เหรอ
หกปีค่ะ
แล้วตอนนี้แฟนก็อยู่โน่นเหรอ
ค่ะ แฟนก็อยู่
แฟนยังไม่กลับ
กลับมาแล้ว แล้วก็ไปใหม่ค่ะ เพิ่งไปใหม่
เหรอ
ค่ะ
นี่ไงลูกเห็นไหมแล้วนี่มันก็จะอยู่ข้างบนมันก็เราหยิบใช้ได้
พักกันอยู่ไต้หวัน ตอนนี้เห็น เห็นเพิ่นสวมใส่
อ่ะหนูเปิด อ่ะอ่ะได้หนูเปิด
สวมใส่ไอ้ก๊อกน้ำอะค่ะ
ค่ะเปิดก๊อกน้ำแต่อย่าเปิดแรงสุดเราจะล้างสายยางค่ะ
ปากมันอะ
เราล้างสายยางเพราะเราลากไปตั้งไกลนะเออแล้วเราก็ล้างสายยาง ล้างมือเราด้วย เนี่ยฉีดๆล้างมือ เห็นไหมอ่ะแม่ถ่ายรูปไปแล้วสวยงามไหม
สวยงามค่ะ
เดี๋ยวส่งมาให้พี่ด้วยนะ
<laughs>
นี่ไง
หนูล้างมือเหรอลูก
อันนี้หนูทำเป็นแล้วเนาะ
มันก็ไปทำที่บ้านนะคะ
อ่าแล้วล้างมือไปล้างที่อ่างไปล้างที่ซิงก็ได้
ก็เสียบไว้ตรงนี้
ได้
จะได้หา หาปลายมันเจอ
แต่ทีนี้เสียตรงนี้อะไรรู้ไหมบางทีน้ำมันไหลมันน้ำเปิดตลอดเวลา
อ๋อ